ตอนนี้แม่ครูก็ได้ปักธูปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อจ๋า
เอากระคักเด้อเอากระคักเด้อเอากระคักเด้อ
<laughs> มาขอโชคค่ะ <laughs> สาธุค่ะ ให้ได้สำลิดนะคะพ่อ
อย่าให้มันขาดเด้วันที่หนึ่งนี่
ค่ะ
วันนี้แดดก็แรงนะครับแม่ครู
คักรถขอเพิ่นกระคักรถ
วันนั้นมาขอก็ได้เลยนะคะพ่อ
บ่
ค่ะ ใช่
บางหันก็ได้อยู่แม่นบ่
ได้ค่ะ ได้อยู่
เฮาขอเพิ่นขอถึงรักได้เด้
ค่ะพ่อ
ปู่เฮาบ่ได้ยากเด้
<laughs> ก็เดี๋ยวเรารอดูธูปนะคะ รอดูว่า ธูปวันนี้นะคะธูปมงคลนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะ ธูปมงคลวันนี้แม่ครูเป็นขอเป็นหวยของต่างประเทศนะคะ ของ
ได้จักเดือนละ
ก็ลองดูกันค่ะว่า ธูปมงคลที่แม่ครูขอในวันนี้จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ
เดือนฝ่าย ลูนดีๆได้ลูนมือได้
พูดถึงนะคะ องค์เทวา องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวดานะคะ
<laughs> มันละหลุมได้จำนะ
ลูกจ๋าไม่ว่าที่ไหนหรือว่าสถานที่แห่งใดก็ตามนะคะ ถ้าเรามาขอเนี่ย
นี่บ่แม่มาเขามา
ท่านก็จะให้เราด้วยความแม่นยำเสมอ ถ้าจิตใจของเรามีความเลื่อมใสต่อท่านเราเป็นสาวกท่าน
แจ้งขัน
เราเป็นผู้ที่กราบไหว้ท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจ
แจ้งขันขอเพิ่น ให้เพิ่นเลี้ยงซอย
สิ่งใดก็ตามที่เราขอสิ่งนั้นย่อมได้สำลิดผลอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าตัวเลขจะเป็นตัวเลขอะไรนะคะ
พ่อใหญ่เอาน้องไอ้เจ้านี่เด้อ
ที่เราจะนำไปซื้อกันนะคะ
บักเทิกใหญ่บ่
ในตอนค่ำคืนนี้นะคะ ในตอนเย็นเนาะ
แม่
ในช่วงเย็นนะคะ
ช่วงเย็นนะครับ
พ่อใหญ่เนาะ
ก็อย่างที่เราพูดกันว่า ขอนี่ขอเฉยๆหรือว่าขอยังไงทุกอย่างมันไม่ทุกอย่างเขาเรียกว่าของฟรีไม่มีในโลกค่ะลูกไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะ ก็ต้องแลกเปลี่ยนนะคะ ในซึ่งวันนี้แม่ครูก็ไม่ได้มาขอท่านเปล่านะคะแม่ครูก็มาบนบานศาลกล่าวเช่นกันนะคะ ในการมาขอวันนี้แม่ครูก็จะถวายหมากท่าน10แซงนะคะ10แซงหมาก10แซงพร้อมทั้งพลู999ใบ แล้วก็ไข่999ฟองนะคะ ในวันนี้ที่แม่ครูมาบนบานศาลกล่าวท่าน ถ้าเราได้สำลิดผล ยังไงก็จะมาแก้บนท่านภายใน3วัน7วันนะคะ ที่แม่ครูได้บอกไว้นะคะ ลูกจ๋า เรามาลุ้นกันนะคะ ลูก
วันกินใหญ่ก็มาแต่แสงเด้อ
แม่ก็จะไม่ให้ธูปหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยว
กินใหญ่ กิน 15 ค่ำ
จะให้ เหลือนิดเดียว
มาแต่กินใหญ่ดอกมาแต่แสง
ก็จะลา
เดี๋ยวมาเลยก็ผูกแขนให้กินใหญ่มายามมื้อแลงก็ได้
ตอนนี้ก็รอธูปอยู่นะครับ
ไปไปไปเลยไป ไปหน่อยก็มาก็มา
พาไปไหน
อืม
ใครพาไปไหว้ของแม่ ก็เดี๋ยวให้ดินเป็นคนนับเนาะ เดี๋ยวจะให้น้องดินเป็นคนนับนะคะ แม่จะให้น้องดินเป็นคนนับเหมือนเดิมนะคะลูก
วันนี้แดดแรงเลยนะครับ
จะนับที่เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้แม่นำธูปมาไม่เยอะนะคะระวังโดนด้วย
เรามานับธูปไปพร้อมกันเลยนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45.
ได้ 45 ดอกนะคะลูก
วัน
ก็
นี้ธูปมงคลได้
เดี๋ยวเรารอ ดู
45 ดอกนะครับ
ธูปนะคะว่า จะเป็นตัวอะไรนะคะ
วันนี้แม่ครูจุดธูป2อย่างนะครับ
ก็ธูปทั้งหมดได้45 ดอกใช่ไหมคะ หล่นไป2 ดอกนะคะลูก คือตอนที่แม่กำอ่ะจะมาจุดนะคะ หล่นไป2 ดอกนะคะ
45 ดอกนะครับ หล่นไป2ดอกนะครับ วันนี้ธูปมงคล
ก็รอดูเลข จากกำยานว่าจะเป็นอะไร รอดูกันสักพักหนึ่งก่อนนะคะลูก
นี่ครับ รอดูเลขกำยาน กันอีกนะครับ วันนี้แม่ครูจุด2อย่างนะครับ
ใกล้แล้วค่ะลูกจ๋าเหลืออีกนิดหน่อย เหลืออีกนิดเดียวนะคะแต่แม่ว่าแม่เห็น25นะ ใช่ไหม
ตัวไหนนะครับแม่ครู
แม่ครูว่าเห็น25นะ
นี่เป็นธูปกำยานนะครับ
ใครว่าเหมือนแม่ครูนะคะ ขอโทษนะนี่มันจะเป็นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ลูกจ๋าว่าแม่ว่าเหมือนแบบที่แม่เห็นไหมมองในข้างในเป็นไง เห็นไหมคะ แต่ว่าตัวของแม่เองแม่คิดว่าเป็นประมาณนี้แต่ลูกจ๋าจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า เห็นไหมคะลูก เอาไปใกล้ๆหน่อยค่ะพี่ลินเอาไปแต่ตัวเลข5นี่ตัวใหญ่มากนะคะ
ตอนนี้เราก็รอตัวเลขกำยานกันอยู่นะครับ
เห็นไหมครับ ไม่ชัดครับ
มันไม่ค่อยชัดนะคะลูก
ไม่ค่อยขนาดมอง
มองขนาดมองอย่างนี้ก็ไม่ค่อยชัดเช่นกันแต่ว่า
ตาเปล่าก็ยังไม่ค่อยชัด
ใช่
รอภาพนิ่งครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องถ่ายภาพนิ่งเนาะเหลืออีกนิดเดียวก็หมดแล้วค่ะลูกจ๋าอดทนหน่อยนิดนึงนะคะ
ครับเข้าไปดูเลยนะครับ เลขกำยานนะครับ
เดียวค่ะลูก
สำหรับวันนี้อากาศร้อนนะครับ
มันเห็น35
ใช่เห็น35เหมือนกัน ถามดูซิลินแม่เห็นอะไรคะ
น้องคะ ห้าข้างบนนะแต่ว่าข้างล่างนะไม่แน่ใจ
ตัวแรกนะครับ
ค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนนะครับ
ตัวบนนะครับ
ว่าห้า แล้วก็ นะเบิ่งไผ่เบิ่งมัน <laughs> ต้องมาหานะคะ
ครับ คุณแม่เห็นเป็น5เหมือนเดิมนะครับวันนี้
หมดแล้วครับ
คักระเบิดได้ตัวไหนล่ะ
ได้ที่ไหนลูก
มันไม่ค่อยชัดตัวหลัง
ตัวข้างล่างเป็น3นะคะ แม่เห็นเป็น3เนาะเนี่ย3เริ่มจะจางไปละ
เนี่ยเห็นเป็น3นะครับ
ค่ะ53ค่ะลูก เห็นเป็น53
แม่ครูเห็นเป็น 53นะครับ
ได้ตัวใด
เพราะว่าท่านพลังงานท่านหมด
เบิ่งหั่น
นี่ครับ
ท่านก็จะเงียบไปเลยนะ
บ่ซักหนึ่งๆจังซี่ซักเที่ยงมันบ่จะเห็น
พ่อเห็นเป็นอะไรคะ
เบิ่งให้พ่อใหญ่เบิ่งดู
ค่ะ
นี่ครับให้คุณตาดูนะครับ
ตัวเทิงจังมันนี่เลขหยังบ่จักเลยบาด เป็นศูนย์แม่นบ่ฮะ ตัวเทิงมันบ่ศูนย์แม่นบ่
เนี่ยค่ะจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ
เอาเบิ่งดูทายเบิ่ง
บ่เห็น
อันนี้ แม่เห็นเป็น35นะคะ
35
เดี๋ยวแม่ ปิดไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวแม่ถ่ายไปให้ดูนะคะลูก แม่ขอปิดไลฟ์สดก่อนนะคะ
ครับ
เงียบไปเลยอ่ะ
สำห
ชัดเลย
รับธูปมงคลวันนี้ก้านจุดก้านธูปได้อะไรนะครับแม่ครู
ค่ะก็สำหรับธูปมงคลนะคะของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 นะคะแม่ครูมาจุดเลขธูปกับปู่อือลือนะคะกับพ่อปู่ท่านในวันนี้นะคะ ก็ได้ตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขนะคะลูกจ๋า54 ดอกนะคะเลขธูปนะคะสำหรับตัวเลขมงคลวันนี้ได้54นะคะลูกยังไงก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แม่ครูด้วยนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะลูกจ๋าสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
นี่ครับ